เธอคอยรำพันคำว่ารัก
นี่มัน ที่ไหนกันแน่ เมืองแปลกๆอีกแล้ว
จะไม่มีหญิงใดในศรีพิษยางดงามเกินค่า ที่อาบน้ำมันดอกจันกระเพาะท่ามกลางแสงจันทร์
สวย เฮ้ย ตัวฉัน
มรันมา สายตาเจ้าอิจฉา ที่ข้าสวยกว่าแม่เจ้า นางลูกสนมไร้บัลลังก์เจ้าอิจฉาข้า โอ๊ย ทำไมไม่ถอดสร้อยเส้นนี้ หรือว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงแม่ที่อยู่ในหลุมศพ อเลยาแม่เจ้ามันก็เป็นแค่ทาสที่ข้าส่งไปรับใช้เจ้าศรีพิษยาเพื่อลิ้มรสแปลกใหม่ เจ้าอย่าได้คิดว่าเจ้าเป็นลูกเจ้าศรีพิษยาคนหนึ่ง ลูกหญิงรับใช้อย่างเจ้า มันก็ต้องเป็นขี้ข้าลองมือลองเท้าไปจนวันตาย ไสหัวออกไป ไป
แกไปทำอะไรให้เจ้านางไม่พอใจอีกฮะ นางมารันมาทาดไพร่
ถ้าข้าไม่ตอบ เจ้าจะเข้าไปถามเจ้านางเองเลยหรือเปล่าล่ะอุตลา
มารันมา แกมันขี้ข้า
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ มันก็ขี้ข้ากันทุกคน มารันมา ไม่ต้องขึ้นเสียงแสดงอำนาจกับข้าหรอกอุตลา เดี๋ยวเจ้านางอินยาจะสงสัยว่าใครแผดเสียงได้ดังกว่า คิกข้า หรือว่าเจ้านาย
แกด่าเจ้านาง ฉันจะไปฟ้องเจ้านางอินยา
ไปเลยสิ ในคืนบูชาเพลงที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ ใครกล้าทำให้เจ้านางอินยาอารมณ์เสียหลังอาบแสงจันทร์ เจ้านางเคยสั่งว่ายังไง ว่ายังไง เจ้าไม่ต้องมาขู่ข้า เจ้าไม่กลัวเลยนะสิ คนที่ทำให้เจ้านางอารมณ์ไม่ดีในคืนบูชาเพลง จะถูกเฆี่ยน จนตาย
โกรธใครมานักหนามารันมาคนสวย
เจ้าปันแสง
นี่ ทำไมต้องดีดดิ้นให้ข้าใช้กำลัง เจ้าเป็นทาสของแม่ข้า ข้าจะให้รับใช้อะไรก็อย่าขัดขืน
เป็นถึงลูกชายของเจ้านางอินยา แต่กลับมาเกลือกกลั้วกับทาสอย่างข้า ใครรู้เข้าจะหาว่าเจ้าเป็นแสงเป็นผู้ชายไร้ปัญญา หาหญิงงามศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันมาเชยชมไม่ได้
เพราะข้ารู้นะสิมารันมา ว่าเจ้าก็มีศักดิ์ ศักดิ์ที่เป็นลูกเมียทาส กับเจ้าศรีพิษยาพ่อข้า เลยไม่มีใครยกย่องให้เจ้าเป็นเจ้าหญิง สุดท้าย ก็เป็นได้แค่เจ้าหญิงทาสในตำหนัก คอยบำเรออารมณ์ข้า ใคร แกเป็นใคร แก แกตายแน่
ใครช่วยเราอ่ะ พี่ชายใช่ไหม ออกมาให้ข้าเห็นเถอะ พี่ชายใช่หรือเปล่า พี่ชาย
มีอะไรกัน นี่มันลูกธนูของใคร เจ้ามันมา และจะเล่าให้ฟังได้หรือยัง ว่าเกิดอะไรขึ้นในสวน
ใครที่เป็นคนทำร้ายพี่หญิง เห็นหน้ามันใช่ไหม คนจากตำหนักอื่นหรือเปล่า
เจ้าหมายถึงคนของตำหนักข้าใช่ไหมจันทเทวี บอกเขาไปสิมรันมา ใครทำร้ายเจ้า
ไม่ต้องกลัว บอกมาเลยพี่หญิงมารันมา
เจ้านาง อย่าเรียกข้าว่าพี่หญิงเลย
ทำไมจะเรียกไม่ได้ พวกเราล้วนเป็นลูกพ่อด้วยกันทั้งนั้น
ข้าไม่ใช่
ดีมากมารันมา ดีที่รู้จักเจียมกะลาหัว จำใส่กะโหลกหนาๆของเจ้าไว้ด้วย ลูกของเจ้าศรีพิษยามีแค่เจ้าปรันมา เจ้าจันทเทวีแล้วก็ปันแสงลูกข้า คนอื่นไม่ใช่
ยังไงข้าก็ถือว่ามรันมาเป็นพี่หญิงของข้า
เป็นเจ้าก็ให้รู้จักศักดิ์ตัวเองบ้างจันทเทวี เสียดาย ที่เจ้านางฝ่ายขวาสิ้นบุญเร็วไปหน่อย เลยไม่มีโอกาสได้สั่งสอนลูกสาว
ถ้าแม่ยังอยู่ แม่คงสอนให้ข้านิสัยดีกว่าเจ้าปันแสง
จันทเทวี
จันทเทวี ขอโทษเจ้านางอินยาเดี๋ยวนี้ จันทเทวี
ขอโทษ เจ้านาง
มารันมา สร้อยทับทิมที่คอ เป็นสิ่งที่พ่อมอบให้เพื่อรับขวัญเจ้ามาตั้งแต่เกิด แสดงให้รู้ว่าเจ้าก็เป็นหนึ่งในสายเลือดของศรีพิษยา
ข้าไม่ใช่ลูกของเจ้าศรีพิษยาองค์ก่อน แม่เลยาของข้า เป็นเพียงทาสในตำหนักเจ้านางอินยาเท่านั้น
มารันมา เจ้าอย่าจดจำคำดูถูกของเจ้านางอินยามาลดเกียรติตัวเองสิ
เปล่าเลยเจ้าปรันมา เกียรติของข้าคือลูกแม่อเลยา ท่านไม่จำเป็นต้องยกย่องให้เกียรติลูกข้าทาสอย่างข้าเลยสักนิด ปล่อยให้ข้าอยู่ในชาติกำเนิดที่ติดตัวมาดีที่สุดแล้ว
ติสา เรารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่น ไปส่งมารันมา น้องสาวเราให้ถึงตำหนักเจ้านางอินยาด้วย
ถ้าพี่รับพี่หญิงมารันมามาอยู่ตำหนักเดียวกับน้อง พี่หญิงก็คงไม่ต้องเสียใจแบบนี้
จันทเทวี อย่าลืมสิว่ามารันมาเป็นคนของตำหนักเจ้านางอินยา เราจะใช้สิทธิ์อะไรไปบังคับ
สิทธิ์ที่พี่เป็นเจ้าเหนือหัว เจ้าเมืองศรีพิษยาตอนนี้
แต่เราก็ต้องเคารพเจ้านางอินยาเทียบเท่ากับแม่เราคนหนึ่งเหมือนกัน
แม่ไม่เคยใจร้าย น่าสงสารพี่หญิงมารันมาที่สุด
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป
น้องน้อย
ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใใจ วันพรุ่งนี้แม่ต้องพบเจออะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกาย
สร้อยทับทิมที่คอ เป็นสิ่งที่พ่อมอบให้เพื่อรับขวัญเจ้ามาตั้งแต่เกิด แสดงให้รู้ว่าเจ้าก็เป็นหนึ่งในสายเลือดของศรีพิษยา
สูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงพอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
ข้าถามว่าสิ่งใดคุ้มครองศรีพิษยา